You make me feel so.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมครับซันนะครับ ช่อง SUN APINUN นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาเล่นธรรมดาเนาะก็มันลงในโหมดธรรมดานะครับก็ว่างๆนะครับ ก็เลยมาเล่นนะครับ <laughs> มาดูกันดีกว่านะ วันนี้ก็เหงาๆนะครับ ก็เลยมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ลงบิมมานะ ไม่ค่อยมีคนดีนะครับ ลงพีคแตกทีเลยเนาะ พี่ก็ไม่ได้โหดนะ <laughs> มาดู ก็ช่วงนี้นะครับพี่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เนื่องจากเราทำงานนะครับ <laughs> ถ้าไม่ทำงานนี่ก็ไม่มีกินนะครับก็ทำคลิปไปด้วยก็ทำงานไปด้วยนะครับน้องๆก็ช่วยพี่กดตามด้วยนะครับมีคนนะครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้เดินมาอย่างนี้ก็แตกดิครับน้องๆ <laughs> เอ้ามาอีกตัวโอ้ตายเหมือนกันนะ โอ้มาเจอกับพี่ก็อย่ายืนนิ่งนะครับ ก็เตรียมปืนไว้ยิงเลยเนาะมาอยู่กับพี่ครับน้องๆก็อย่ายืนนิ่งเนาะ <laughs> ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ต้องรีบเนาะยังไงเราก็ที่หนึ่งอยู่แล้วอะครับน้องๆ <laughs> ไปเรื่อยๆนะ ที่หนึ่งยังไงก็เป็นของเราอยู่แล้วอะครับนี่เปล่าเอ้ามีคนครับเรียบร้อยนะเนี่ยเห็นไหมน้องๆแตกอีกแล้วอะครับพี่ไม่อยากจะคุยนะก็แตกไปเหมือนเคยนะครับ ใครมาก็แตกหมดอะครับ ก็พี่โหดอะเนาะ <laughs> ทำไมคลิปนี้มันพูดเยอะจังวะหลังจากที่ก็ให้ดูแบบช็อตอะไรเขาเรียกว่าอะไรช็อตที่ยิงอะเนาะที่ยิงตายนะก็พี่ไม่ค่อยมีเวลาอ้าวมีคนนะครับ เรียบไม่แตกเรียบร้อยเนาะ AK นะครับ วันนี้พี่ก็มาฝึกเล่น AK นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ คือมันยิงยากเนาะส่วนมากพี่จะถนัดสกานะครับกับ M4 เนาะคือพี่จะ สังเกตดีๆเนาะพี่จะใช้ปุ่มช่วยยิงนะครับข้างบนเนาะ แล้วก็คือพี่จะต้อง สโคปแล้วก็ยิงเลยนะครับ มันเลยแบบ ใช้ AK ยากนะครับ ก็วันนี้ก็มาลองเล่น AK ก็เล่นมาหลายตาแล้วนะครับก็โอเคอยู่เนาะเริ่มเข้ามือขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตานี้ดีกว่านะ ก็4ตัวแล้วครับน้องๆ <laughs> ก็เดินมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่มีคนเลยนะ คลิปนี้พี่ว่าจะคิวสัก20 คิวนะ <laughs> เพิ่ง4เองเนาะแล้ว20ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเอ้าคนนะ เอาไป เรียบ ไปไหน ไปไหนครับน้องๆเจอพี่นะครับอย่าหนีนะอย่าหนีดิ ก็ ยอมมอบเลยเนาะ อยู่ในโกดัง เกือบแตกนะครับลุกนั่งอ้าว ก็ไม่พ้นอีกอะเนาะน้องๆน้องไม่ต้องหนีนะครับ แล้วใครมันมายืนทำอะไรเนี่ย <laughs> มายืนนิ่งทำไมเนี่ย ชาร์จเลยครับ ปื๊ด ลูกซอง <laughs> ไม่แตกนะครับ เรียบร้อย แตกยากแตกเย็นจริงๆเลยนะครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหก็4นะว่าแล้วทำไมไม่แตกสักทีนะโอ้โห MT เจอ MT 40 ชมพูนะครับ ลูดไป โอ้ยโอ้ยใคร ใครมาหลอยใครมาหลอยหลังวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ปั๊มยาก่อนเนาะ ตรงไหนวะเนี่ย ไม่มี ตรงไหน ตรงไหน เจอ มาข้างบนนี่มา เขาอยู่ข้างบนนะครับน้องๆเขาอยู่ข้างบนเนาะ ยิงไม่ได้นะครับ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้แน่จริงก็ลงมาสิวะไอ้สอง <laughs> ไม่ขึ้นไปนะครับผมก็ไม่ขึ้นนะครับ เหมือนจะมีคนอีกคนหนึ่งเนาะมาแจมนะครับทีนี้แหละงานงอกแล้ว งานงอกชาร์จเลยดีกว่าครับ ชาร์จเลยอ้อมหลังเนาะ อ้าวเขาวิ่งหนีนะครับ เจอ AK ร้อย แตกไปหนึ่งนะครับ อีกตัว ยังไง หลบได้นะครับ เรียบร้อยเนาะ ออกมาทำไมล่ะครับ น้องๆ อยู่ในเสาก็ดีอยู่แล้วอะครับ โอ้ย ไม่ให้หยุดไม่ให้หย่อนกันเลยหรือไง <laughs> เยอะจริงนะครับ 8 <laughs> ไม่ใช่ 9 ตัวแล้วนะครับ ดูสิครับ จะถึง 20 แล้วนะครับ อีกแค่ 11 ตัวเองเนาะ <laughs> ก็ 9 ตัวแล้วนะครับ แค่ตรงนี้ก็ 3-4 ตัวแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งมากันนะสู่เด้อ <laughs> เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มของก่อนนะครับ <laughs> ขอพักแป๊บ โอเคเนาะ เดี๋ยวขอแบบจัดของก่อนดีกว่า โอ้โห ไม่ได้พักเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือ 10 คนเนาะ ก็เสี่ยวแตกอยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้า คลิปนี้ไม่ได้ที่1ก็ ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะเอาลงนะครับ ก็ ถือว่า ลุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับ เราก็ออกล่าเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ โอเค ไป ต่อกันเลย ชุดไฟพี่ก็ อ้าว จะพูดถึงชุดไฟ ใครขี่มอเตอร์ไซค์มา สับยิง สับยิง โอ้โห โคตรไวนะครับ ไวนะครับ ถือว่าไวนะ เขาตั้งไอวอลไวมากเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ดูแล้วนะครับ แต่ ผมไม่ธรรมดามากกว่า <laughs> แน่จริงออกมาดิสอง <laughs> ออกมาแล้ว โอ้โห เกือบแตกนะครับ โห ไม่น่ารอด จังหวะนี้ ซ้ำเลยดีกว่า เจ็บหนักมาก บอกกันเลย ชิบหายเลย โอ้โห ฝั่งระเบิด ไม่น่าเก็บมานะ ระเบิดอะ <laughs> ขว้างไม่เป็นนะเนาะ เดี๋ยว เขาเข้ามาแล้ว แตก ก็แตกไปอะครับ น้องๆ คือ โหดแล้วไงครับ ก็พี่โหดกว่าครับ น้องๆ <laughs> บางคนถามนะครับว่าพี่รู้ได้ไงวะครับ ว่าเขาเข้ามาเนาะ คือหูฟังพี่ดีอะครับ <laughs> ก็หูฟังพี่ดีอะเนาะ ก็ได้ยินเสียงตีนนะครับ ก็เลยรู้ว่ามีคนมานะครับ ถ้าเล่นไอ้ Free Fire PUBG หรือว่าพวก Battleground อะไรประมาณนี้ก็ น่าจะใส่หูฟังนะครับ จะได้รู้นะว่าเสียงตีนหรือว่าเสียงยิงมาจากฝั่งไหนนะครับ ถ้าเขาจะเก็บเสียง จุดมันก็จะไม่เปิดเนาะ อย่างเนี้ยครับ พี่ก็รู้นะว่ามีคนอยู่ตรงนู้นเนาะ พี่ก็ เตรียมละ เตรียมรอละ ก็แนะนำเนาะให้ใช้หูฟังดีๆนะครับ ก็ ไม่กี่บาทนะครับ ซื้อมาใช้คุ้มครับ โอเคเนาะ อ้าวแล้วนั่นใครมันมาขโมยรถ <laughs> ยิงไป2นัดแตกเลย โอ้โหน่าสงสารจัง โอ้โห อุตส่าห์มาขโมยรถมอเตอร์ไซค์จะหนี ยิงไป2ทีแตก โอ้โห อ้าวแล้ว ไอ้วงเชี่ยนี่ <laughs> เอ้า โอ้โห มันลงไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็พังหมดนะดีนะพี่ยังมีชุดซ่อมเกาะนะครับ ซ่อมเลย <laughs> เสียเวลา ไป เราไปกันต่อเลยนะครับ ก็เหลือ3คนนะ ดูแล้วเนาะพี่ก็น่าจะได้ที่1อะครับน้องๆยังไงก็ไม่พลาดอะครับ ยังไงก็ที่1อยู่แล้วอะครับ3ตัวนี้ก็คง <laughs> น่าจะพอได้นะ <laughs> ไม่งั้นเขาไม่อยู่ถึง3คนสุดท้ายนะครับก็น่าจะพอได้ โอ๊ยนั่นไงกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง ตรงไหน ตัวหนึ่งโผล่มาแล้วนะครับก็ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย รู้แล้วแต่อีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นนะอยู่ตรงไหน ก็ต้องระวังด้วยนะครับ วงยิ่งเล็กยิ่งอันตรายเนาะ แต่พี่ก็ไม่กลัวนะครับก็ ตายก็คือตายนะครับก็เดี๋ยวใส่เลยเนาะ ขึ้นป้อมก่อนดีกว่านะ <laughs> ไม่กลัวนะครับก็อยู่ในวงนะครับ เดี๋ยวก็ รอดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่าอยู่ไหนเนาะ เราก็จะได้ปลอดภัยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนาะมาวิ่งมาแล้วนะครับก็สับยิงสับยิงไปนะครับสับ ทำไมมันโดนยากโดนเย็นจังวันนี้ เจ็บอยู่นะครับเจ็บอยู่แต่ ผมมีสโคป2เนาะเลย ยิงไม่ค่อยโดนเนาะถ้ามันสโคป4ผมว่าน่าจะยิงโดนมากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันสุดระยะพอดีเนาะเนี่ย ยากเลยครับทีเนี้ยเขาเข้าไปในหอนาฬิกาแล้วเนาะ แต่ ยังไงเขาก็ต้องเข้าวงนะครับเพราะว่า หอนาฬิกามันไม่อยู่ในวงเนาะ โดนไปเจ็บไปอีกครับ เจ็บไปอีกเนาะ ยังไงก็แตกครับตัวเนี้ย ผมบอกเลยเนาะยังไงก็แตกอะครับ วงมาแล้วด้วยนะครับ ไงก็แตกเนาะ มาแล้ว มาได้ยังอ่ะ เอ้า โอ้โหเขาโดดสลิงเนาะ ชิบหายแล้ว อีกตัวนึงหล่อยนะครับ โอ้โห งานงอกแล้ว งานงอกแล้ว ก็ เอาไงดี เอ้า อีกคน ไม่รู้ตัวไหนตายนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่หล่อยตายเนาะ เจ็บหนักด้วย เจ็บหนัก ทีนี้ วง ชิบหายแล้ว วงอยู่กับเขา <laughs> เอาไง ไปไหม ไปไหม โดนครับ ตอนแรก ได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบตอนนี้งานงอกแล้ว เอาไง วิ่งครับ โอ้โห ยาก็หมด ไอ้สองเอ้ย เอาไงทีนี้ เอาไงดี หมอกก็มา เช็ดโด ไม่ ตะขบลุกนั่ง น้องๆครับ <laughs> โอเคเนาะ ก็ ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ตัวนี้ ก็ยังไงก็ฆ่าไปน้อยกว่าพี่อะนะ พี่ก็ฆ่าไปกี่ตัววะ 11 ตัวนะครับ ก็ยังไงก็โหดอยู่ดีอะครับน้องๆ โอเคนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด